โตโต้นำกลุ่ม We Volunteer ขายกุ้งหน้าทำเนียบ อยากช่วยพ่อค้าจริง ทำไมไม่ไปตลาด จากที่ก่อนหน้านี้หมอทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกสบค พูดถึงแรงงานต่างด้าวเพื่อนบ้าน 3 ประเทศ ยืนยันต้องตรวจตั้งแต่หน้าด่าน กักตัวแต่แรก หากพบเชื้อโควิด -19 ให้ผลักดันกลับประเทศ ไม่ให้เข้าประเทศไทยเด็ดขาด แต่ที่น่าเป็นห่วงคือลักลอบเข้ามาผิดกฎหมาย นอกจากนี้นายแพทย์ทวีสินยังกล่าวว่าขอให้มองแรงงานเมียนมาในไทยเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน ยามเจ็บป่วยเอื้ออาทรดูแลกัน ขอฝากความรู้สึกดีๆนี้ไปยังคนไทยทุกคน ขณะที่นายปิยรัตน์จงเทพหรือโตโต้ หัวหน้ากลุ่มการอาสา We Volunteer หรือ wevo ได้โพสต์ข้อความถึงเรื่องแรงงานพม่าผ่าน Facebook โตโต้ปิยรัตน์โดยระบุบางช่วงว่าประเด็นแรงงานข้ามชาติชาวเมียนมาหรือพม่าที่เราเรียกกันถนัดปากวันนี้ตกเป็นจำเลยของสังคมไทยจากเหตุการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ครั้งใหม่จากตลาดค้ากุ้งสดย่านมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครจนกระทั่งลุกลามไปในเขตจังหวัดภาคกลางและมีบางพื้นที่ในจังหวัดอื่นๆที่มีการเดินทางค้าขายติดต่อกันจะโทษแรงงานชาวพม่าอย่างเดียวก็ไม่ถูกต้องโทษคนไทยด้วยกันเองนี่ถึงจะใช่และตามนโยบายคนละครึ่งโดยเฉพาะคนไทยที่มีเครื่องแบบสีกากีมีอำนาจหน้าที่ดูแลและป้องกันไม่ให้ผิดพลาดแต่แรกบ้างว่ามีการกินสินบาทคาดสินบนจากธุรกิจการค้ามนุษย์บางก็ว่าละหลวมจากการผ่อนปรนมาตรการของเจ้าหน้าที่รัฐแต่อย่างไรก็แล้วแต่ไทยก็ปัดความรับผิดชอบร่วมกันไม่ได้เมื่อเหตุมันเกิดแล้วเรามีทางเดียวคือต้องช่วยกันแก้ไขให้เป็นระบบบนพื้นฐานของความมีมนุษยธรรมผมอยากให้พวกเรามองผู้ใช้แรงงานชาวต่างชาติไม่ว่าชาติใดก็แล้วแต่เป็นมนุษย์เหมือนพวกเรามีศักดิ์ศรีและเกียรติไม่ต่างจากเราให้คิดเสียว่าเราเองก็ต้องพึ่งพาพวกเขาไม่น้อยอย่างงานบางประเภทคนไทยจำนวนมากที่เลือกไม่ทำแต่แรงงานต่างชาติเหล่านี้ไม่เคยปฏิเสธสุดท้ายผลของมันคือการหมุนเวียนเงินทางเศรษฐกิจก็กลับมาที่คนไทยในประเทศอยู่ดีดังนั้นต่างคนต่างทำหน้าที่และพึ่งพากันอย่างนี้มาโดยตลอดไม่มีใครเป็นหนี้บุญคุณใครทั้งสิ้นเมื่อยิ่งปิดกั้นไร้การประชาสัมพันธ์ที่เข้าอกเข้าใจไม่ทำให้เกิดความเชื่อมั่นและสบายใจว่าพวกเขาชาวพม่าจะได้สิทธิขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่าคนไทยต่อมาตรการโรคระบาดนี้พวกเขาจึงกลัวและหลบหนีต่อมาเมื่อวานนี้นายปิยรัตน์ยังได้โพสต์ข้อความอีกว่าสวัสดีประชาชนวันนี้ด้วยผมมีเหตุต้องขึ้นศาลคดีหมายเลขดำที่ 62 ศาลแขวงดุสิตสืบเนื่องจากคดีชุมนุมเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2563 เดินขบวนจากอนุสาวรีย์ชัยไปทำเนียบ พร้อมพวกอีก 11 คน รวมผมเป็น 12 คน อีกไม่กี่นาทีผมคงต้องรอศาลอ่านคำสั่งคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว โดยไม่วางหลักทรัพย์ ซึ่งก็สุดแล้วแต่ดุลพินิจของศาล ผมกับพวกพร้อมเสมอ และสำหรับวันที่ 26 ธันวาคม 2563 เวลา 9 นาฬิกาพี่น้องประชาชนอย่าลืมติดตามการเคลื่อนไหวของกลุ่ม We Volunteer หรือ wevo ว่าจะมีภารกิจช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรฟาร์มกุ้งกันอย่างไร ผมรับรองว่าเผ็ดๆมันๆอย่างแน่นอน ล่าสุดนายปิยรัตน์โพสต์ข้อความว่าวันนี้ขอเป็นพ่อค้า1วันทำหน้าที่ช่วยเกษตรกรฟาร์มกุ้งที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการควบคุมโรคระบาดโควิด -19 จนผู้ประกอบการและเกษตรกรที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วยต้องมารับผลกระทบไปเป็นรายแรกๆ ส่วนการที่รัฐบาลกลัวประชาชนจนต้องประกาศพรกฉุกเฉินห้ามชุมนุมอย่างเร่งรีบราวตี 3กว่า ไม่ทราบว่ากลัวโรคหรือกลัว wevo ครั้งแรกที่ wevo ประชิดประตูทำเนียบ วันนี้เรามาช่วยเกษตรกรฟาร์มกุ้ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย